อีเวนต์ใหม่ เป็นอีเวนต์ตัวละคร ทูตสวรรค์กูยง ทำไมเหมือนเดวิลชิน เดวิลชินที่ย้อมสีแล้วก็เปลี่ยนชื่อเหรอ อ่ะ ไปดูที่ประกาศ ใหม่ทูตสวรรค์กูยง เมื่อตกพื้นที่แลนด์มาร์คของตัวเอง โอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลือกพื้นที่ว่างหรือพื้นที่ของฉัน กระโดดไปแล้วก็สร้างแลนด์มาร์คทันที หลังจากนั้นมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ recharge skill skill ที่สอง เมื่อเริ่ม turn มีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รับสมุดอัญเชิญทูตสวรรค์กูยง และเมื่อก่อสร้างมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ย้ายในแถวทันที สมุดอัญเชิญทูตสวรรค์กูยง สามารถเลือกหนึ่ง skill ในสาม skill จะอยู่จนสิ้นสุดเกม โอเค skill แรก ส่งไปเกาะร้างโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่งไปยังเกาะร้างเมื่อฝ่ายตรงข้ามย้ายทันทีสองครั้งขึ้นไปในหนึ่ง turn อ่า เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของฉันหรือพื้นที่ทีม มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มค่าผ่านทางตามจำนวนที่สมาชิก อ๋อ ตามจำนวนพื้นที่ที่สมาชิกทีมและฉันมีอยู่ สูงสุด สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เยอะ เยอะอยู่นะ อ่า อันนี้คือ skill ที่สอง ยกเว้นและทาสี เมื่อตกแลนด์มาร์คของฝ่ายตรงข้าม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นค่าผ่านทางและทาสี สอง turn จำกัดแค่สองครั้ง เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของฉันหรือทีม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มค่าผ่านทาง อ่า เหมือนกันกับ skill แรก skill ที่สาม ป้องกัน victory แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเกิดคำเตือน victory ของฝ่ายตรงข้าม กักขัง และก็ยกเลิกการทอยเต๋า แค่สองครั้ง เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของฉันหรือทีม มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มค่าผ่านทาง สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด มันก็จะไป combo กับ skill หนึ่งใช่ไหม เมื่อตกพื้นที่ตัวเองแล้ว recharge ไอ้ skill พวก เอ่อ skill อะไรนะ skill สมุดอัญเชิญทูตสวรรค์ก็จะ recharge เรื่อยๆ โอเค buff อัปเกรด เมื่อได้ทูตสวรรค์กูยง หนูเอื้อย เลเวลสูงสุด สามสิบ ควบคุมลูกเต๋า สิบ โบนัสทอง สิบ โบนัส อาร์ พี สิบ ส่วนลดซื้อต่อ สิบ ส่วนลดค่าผ่านทาง สิบ ทูตสวรรค์กูยง เลเวล สามสิบ ได้ buff เมื่อฝ่ายตรงข้ามก่อสร้างแลนด์มาร์ค เอ่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แลนด์มาร์คผุดนะ อ๋อแล้วก็มีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันการสลายการโจมตีและทาสีของฝ่ายตรงข้ามด้วย อันนี้น่าสนใจ buff ดีมาก หนูเอื้อย buff level สูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกัน skill การบังคับย้าย skill จับสองครั้ง เอ่อ เมื่อฝ่ายตรงข้ามสร้าง landmark หรืออัปเกรด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ landmark ผุด สองครั้ง โอเค เดวิลชิน เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของฉัน เพิ่มค่าผ่านทางตามจำนวนพื้นที่ที่มี สูงสุด สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่าผ่านทางแพงขึ้น อันนี้คือ buff หมีใช่ไหม แล้วก็ไว้กูยง เอ่อ buff level เต็ม หลังทอยเต๋า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลือกย้ายไปยังระยะที่ทอยได้ จากนั้นอัปเกรดเป็น landmark เอ่อ วิธีการหา ทูตสวรรค์กูยง ใช้เสื้อของทูตสวรรค์กูยง S เท่าไหร่ สี่ชิ้นกับ กางเกงของทูตสวรรค์กูยง A บวก สองชิ้น เอามาแลกเป็น ทูตสวรรค์กูยงนะ ส่วนหนูเอื้อยก็จะใช้เป็น ดอกไม้ของหนูเอื้อย สี่ชิ้นกับกางเกง สองชิ้น เดวิลชินใช้เสื้อของทูตสวรรค์กูยง สามนะ ก็ใช้ A บวกเท่ากันหมดเลย เปลี่ยนแค่เป็นเสื้อกับ เอ่อ ดอกไม้ของหนูเอื้อย เราต้องหาอะไรอะเพื่อที่จะมาสุ่มหา ปีกของทูตสวรรค์กูยง หนึ่ง สอง สาม เอามาแลกเป็นลูกบาศก์แบบเลือกนะ อันนี้ผมได้จากของฟรีมาเนี่ย หนึ่งกับสอง สามน่าจะหายาก กิจกรรมเล่นชนะทัวริซึมได้แพ็กการ์ด ทูตสวรรค์กูยง A ถึง A บวกหนึ่งอัน แล้วก็เล่นหนึ่งครั้ง ก็จะได้แพ็กการ์ดอีกหนึ่งนะ ที่เหลือก็ไม่มีอะไร อ่า แล้วมันก็จะแจกตัวนี้ด้วยนะ ลูกบากแบบเลือกมาหนึ่งใบเลย เราเลือกได้ว่าเราจะเอาดอกไม้ของหนูเอื้อยหรือเอาเสื้อของทูตสวรรค์กูยง อันนี้ยังไม่เลือกแล้วกัน เพราะยังไม่รู้ว่าจะทำอีเวนต์หรือเปล่านะ อีเวนต์มีแบบสุ่ม Jackpot Festival ก็คือมีแบบ mega jackpot ห้าสิบเพชรกับ สุ่มแบบใช้กุญแจ เดี๋ยวเราไปดู อะไรนะ ไปดู เปอร์เซ็นต์ใช่ไหม เปอร์เซ็นต์มันดูตรงไหน อ่า เมื่อสุ่ม mega jackpot สี่สิบครั้ง รับแพ็ค A ถึง A บวกหนึ่งอันนะ มีรวมด้วย รวมใช้ปีกของทูตสวรรค์กูยง หนึ่ง สอง สาม บวกกับปีกทูตสวรรค์กูยง หนึ่ง สอง สาม มีโอกาสได้รับทูตสวรรค์กูยง สวิตเลน่า สีการดี เทราเทพอัคคี สวิตเอเทล ดาร์กโอลิน เจ้าชายหลุยซูซู ออโรราโจอี้ กับปีศาจโดเรมี มีขาย สี่พัน ลูกอมดาว แพ็ค A ถึง A บวกคูณหนึ่งนะ ของทูตสวรรค์กูยง ซื้อได้หนึ่งครั้ง อ่า มันดูเรทตรงไหนอะ ดูตรงไหนเอ่ย อันไหนลองเข้าไปดู อ่า เนี่ยมันเหมือนเดวิลชินมากเลยนะ แค่เปลี่ยนสี อืม แต่สีสวยอยู่นะ โอเค อัน เอ่อ อีเวนต์อื่นก็ยังไม่มี ไม่มีอะไรละ สุ่มจากแจ็คพอต ผมจำไม่ได้ว่า เอ่อ เรทเปอร์เซ็นต์มันดูตรงไหนนะ ร้านค้าเหรอ อ่า นี่ไง อัตราการสุ่มไอเทม เมกาแจ็คพอต ทูตสวรรค์กูยง S บวก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง เสื้อของทูตสวรรค์กูยง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ดอกไม้ของหนูเอื้อย S ก็ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง A บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่า ปีกของทูตสวรรค์กูยง หนึ่ง สามเปอร์เซ็นต์ ปีก A สอง สามเปอร์เซ็นต์ และปีก A สาม ศูนย์จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้สุ่มแบบแจ็คพอตเฉยๆ สุ่มแบบ ห้าสิบ เพชร อ่า นี่ ทูตสวรรค์กูยง ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ เสื้อกับดอกไม้ของหนูเอื้อย ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าสุ่มแบบเมกาแจ็คพอตโอกาสได้ เอ สาม เยอะอยู่นะ เยอะมากเลยนะเนี่ย สามเปอร์เซ็นต์ แพ็กการ์ด เอ่อ A ถึง A บวก มีโอกาสได้ A สาม สี่เปอร์เซ็นต์ A สอง สามสิบห้า แล้วก็ A หนึ่ง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ A A บวก สิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมลองไปสุ่มดูแล้วกัน เอ่อ สุ่มเป็นกุญแจก่อนแล้วกันนะ ลอง อ่ะ นี่ A สอง มาแล้ว อืม มีกุญแจตัน สุ่มแบบห้า เอ่อ ห้ากุญแจมันไม่ค่อยเห็นการ์ดอีเวนต์เลยนะ เห็นแต่ก็มัน มันไม่ตกที่เราอะ เพชร โอ้โห เมื่อกี้นี้ออกตรงกลางเลยเหรอ อือหือ มันมาล่อเราอะ แต่รู้สึกเหมือนตรงกลางจะออกดีนะ เพราะเราก็ได้อีเวนต์จากตรงกลางใช่ไหม หมด อ่ะเดี๋ยวไปส่งใบ อ่า มีส่งใบโคเวอร์ทองนะ ใช่ไหม อ๋อ ไม่ได้เพชรแล้ว แต่เราจะมีอีเวนต์เป่ายิงฉุบ อ่า กระดาษ ชนะได้ห้าสิบ กรรไกรชนะได้แสงลูกอมดาว ค้อนชนะได้ลูกบาศก์ในตำนานนะ อ่ะ อีกครั้งหนึ่ง มันขึ้นมาดีมากเลยนะ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์มันก็น้อยอะเนาะ อืม หมดแล้ว อีเวนต์ใหม่ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะ สำหรับ เอ่อ ตัวนี้ผมคิดว่ามันน่าจะ ต้องใช้จี้เยอะหน่อยหรือเปล่า พอดูแล้วรีชาร์จ ตอนนี้ถ้าไปเจอกับดาร์คเคที่มันก็ skill ไม่แสดงผลแล้วนะ มันจะสู้ได้เหรอ แต่เรื่องความเท่ให้เต็มสิบนะ เท่นะ โอเค สำหรับวันนี้การรีวิว อีเวนต์ใหม่ทูตสวรรค์กูยง ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ